ก็สวัสดีตอนค่ำๆพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังสิตกนะครับผม แต่ก็ยังอีกหลายเติบอยู่พี่น้องผู้แจงยังปางอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม <laughs> ก็ยังมีเสียงแดดอยู่นะครับพี่น้องนี่ นะครับ5 โมงกว่าๆเนาะ ครับผมลุงทองก็ได้ ลงมาหน้าลุงทองว่าสิใส่เบ็ดพี่น้อง ก็ พอกันต้นย่ามเบ็ดเนาะพี่น้อง นี่คันเบ็ดลุงทองเนาะ กาเหยื่อยังยังอยู่เด้อนี่พี่น้องเหยื่อยังยังอยู่ นะครับผมเหยื่อปลาหมึกพี่น้องเหยื่อปลาหมึก พูนลุงทองใส่ไปฝุ่นเนาะพี่น้อง พูนไปริมป่าพูนละหอดฝุ่นละพี่น้อง <laughs> นะสิพอโตวะเนาะพี่น้องเนาะไปลองเบิ่ง งั้นหน้ากะน้ำกะน้ำ ฝนเนาะครับผมน้ำคลองน้ำชลประทานเนาะพี่น้อง นะครับผมบ่แม่นน้ำห้วย นี่ก็มืด นี่ก็แป้นเนาะครับผมนี่ เบ็ดครับผม โอ้ยมันมีคนจับ ไอ้กล้องให้พี่น้องเอ้ย อาจจะภาพมืดแน่ <laughs> ภาพมืดแน่เนาะ ครับผม ขากล่องกับบ่มีตังพี่น้อง เออเนาะ ขากล่องกับบ่มีตังเนาะครับผม ลำบากลุงทองกับบ่ทันได้มีเงินซื้อ นี่ ลุงทองก็ใช้เบ็ดเนาะ ครับผมให้โชคให้หมานเด้อ นี่ก็ใช้มันนี่แหละพี่น้องนี่ ใช้มันนี่ละ นะครับผม จังไหนการลุงทองก็สิขอยามเบ็ดไปก่อนเนาะครับเนาะ ได้บ่ได้ก็ค่อยมาสะดุบ เทื่อหลังเนาะพี่น้องเนาะผมเพื่อกระแลนออกไปอยู่ นะครับปลาเข็งหน่อย <laughs> นะครับผม ให้เบิ้ง เหยื่อเพิ่นยังยั่งบ่เมิดเนาะครับพี่น้องเมิดเมิดเมิด นี่แป้นแอมแซมเนาะพี่น้องเนาะนี่ แป้นแอมแซมเลยเหยื่อ นี่นะครับบ่มีปลามีตา ไอเบ็ดเนาะครับอ่ะ พี่น้องก็เอาไว้สำนีก่อนครับผม มารอลุ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมมื้ออื่นเช้า ลุงทองกะสีขอยามไปหนีไปหอดพึ่งก็คงจะคำเนาะครับผม ก็ขอสวัสดีครับ ก็สวัสดีตอนค่ำๆพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังสิตกนะครับผม แต่ก็ยังอีกหลายเติบอยู่พี่น้องผู้แจงยังปางอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม <laughs> ก็ยังมีเสียงแดดอยู่นะครับพี่น้องนี่ นะครับ5 โมงกว่าๆเนาะ ครับผมลุงทองก็ได้ ลงมาหน้าลุงทองว่าสิใส่เบ็ดพี่น้องเบ็ดกับบ่หลายดอกครับผม ลุงทองบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องในเบิ่งซ้ำ พูนลุงทองไปใส่ฟังตะวันตกพุ่นครับพุ่น ภาคป่าไปพุ่นละครับพุ่น ใส่ไว้ 30 หลังพี่น้อง ใส่เหยื่อปลาหมึกแห้ง ลุงทองก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวลุงทองสิไปถ่ายไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกครับผม เนาะ ก็มาชมบรรยากาศตอนค่ำๆ ในทุ่งนาข้าวคือเก่าเนาะครับ หลังจากที่ฝนตกมาได้สองมื้อก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้อง บาดนี้กะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ตกเนาะครับ มื้อวานกะตกมาคราวเดียวก็หายไปพี่น้อง แต่ก็หนักอยู่แต่ว่าบ่ดนเนาะครับผม แต่มื้อนี้ก็ทรงๆ คือสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ หรือจั่งใดก็บ่จักเนาะครับผม แต่รอเบิ่งยามคืนเนาะครับ อ่ะ กะพบพ้อกันค่ำๆ ครับผม ชมวิวบรรยากาศสวยๆ งามๆ พร้อมกับดวงอาทิตย์แจ้งๆ อยู่เนาะครับผม สวัสดีครับ กะพ้อกันตอนยามเบ็ดเนาะพี่น้อง นี่คันเบ็ดลุงทองเนาะ กะเหยื่อยังยังอยู่เด้อนี่พี่น้อง เหยื่อยังยังอยู่นะครับผม เหยื่อปลาหมึกพี่น้อง เหยื่อปลาหมึก พู้นลุงทองใส่ไปพู้นเนาะพี่น้อง พู้นไปริมป่าพู้นละ ฮอดพู้นละพี่น้อง <laughs> นะ สิพ้อโตบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลองเบิ่ง งั้นหน้ากะน้ำกะน้ำฝนเนาะครับผม น้ำคลองน้ำชลประทานเนาะพี่น้อง นะครับผม บ่แม่นน้ำห้วย นี่ก็หมด นี่ก็แป้นเนาะครับผม นี่เบ็ดครับผม